มันบ่จบบ่แล้วบ่สิ้นบ่ซากเป็นจังเทื่อ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เนี่ยครับ มีเป็นแปลงอ้อยที่เขาเกษตรกรเขาลงยาแล้วนะครับ แต่ว่าเดินมาเจอนี่ครับ ที่เขาเรียกว่าภาษานี่เขาเรียกว่าวัชพืชเถาเลื้อยเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ครับ หญ้าเครือบ้านเฮาเนี่ยนะครับ นี่คือศัตรูตัวฉกาจของ ไร่อ้อยของรถตัดอ้อยเลยนะครับ ในทางตำรา อย่างของมิตรผลเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 8 ประเภทนะครับวัชพืชเถาเลื้อย บ้านผมเอิ้นเครือต้นหมากับมีนะครับวัชพืชเถาเลื้อย7-8 ชนิดนะครับ มีเครือต้นหมามีจิ้งจอกดอกขาวอย่างนี้ละนะครับ มีหมามุ้ยเนี่ยนะครับกระเมียนเนี่ยนะครับ นี่พี่น้อง นี่คือ ศัตรูตัวฉกาจนะครับที่ทำให้รถตัดอ้อยไปว่าเป็นเลยพี่น้องไงเนี่ย นะครับเบิ้งนี่ นะครับ นี่แหละเขาเอิ้นวัชพืชเถาเลื้อย หลายขนาดพี่น้องไง ไม่ว่าจะพยายามจะฉีดยายังไงมันก็มียาฆ่าหญ้านะครับวิธีการกำจัดเขานะเขาแบ่งในทางวิชาการเขาแบ่งออกเป็น2ชนิด นะครับ ก็คือว่าใช้สารกำจัดกับไม่ใช้สารจำกัดการกำจัดนะครับ สารกำจัดมันก็จะใส่หลายตัวผมจำไม่ได้มันจะมีอาร์มิทรีนมีอย่างเนี้ยนะเดี๋ยวยังเบิ่งกัน นะครับแต่ว่า เจอยังสิกับไปว่าเป็นได้พี่น้องนะครับ นี่ อาญาอยู่พี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นหญ้าเครือภาษาอีสาน ถ้าไม่ทางภาษาตำราของมิตรผลมันที่บอกว่าเป็นวัชพืชเถาเลื้อย ตำราวิชาการอ้อยทั่วไปเนี่ยนะครับ ไปว่าเป็นเลยล่ะพี่น้องเอ้ย รถตัดอ้อยกันแรงมาเยอะๆนี่ไปไม่เป็นเลยครับ เดี๋ยวจะแปะคลิปมาให้ดู รอบ <laughs> ซื้อ มันต้องมีคนงานมาซอยวะ โอ้ตายแล้ววะทั้งขับรถทั้งนี่ก็เมื่อยตายแล้วแหละ
โอ้ยทั้งที่แล้ว
โอ้ เถ้าแก่บ่เห็นบ่
บอก เห็นแต่บัดแล้วละ
เออ รางวัลพิเศษได้ครับเถ้าแก่
มันน่าจุดเลยเฮาแม่
อ๋อมันสาเหตุ
มันเหนียว
มันเหนียวอ๋อ อ้อยมันถือไฟไหม้แล้วมันเหนียวบัดนี้
ดีจังว่าเจ้า
เออ
เพราะว่าพันเกียร์
เออ
จักหน่อยเลย
เออ พอมาจุดเรียบร้อยเลยพอมาถือไฟ เป็นแนวอื่นไปเลยบัดนี้ นี่ครับมันเหนียว เหนียวตึงห่อนเลยแหละ เถ้าแก่เพิ่นมาเห็นนี่คือสิโอ้ย ถ้ามันไม่เยอะนะครับก็พอที่จะเอาใช้แรงงานนี่แหละ เอามีดตัดรากมันออกดึงออกมันยังสิตายมันจะแห้งลงพี่น้องถ้าปล่อยไว้จังซี่นะครับ แล้วไฟไปเผานะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไปว่าเป็นเลยแหละครับ นะครับ เขาแบ่งออกเป็น7 8 8ประเภทผมจำไม่ได้นะครับ ภาษาที่เขาคุ้นๆกันเป็นเครือต้นหมากับบักหมามุยแหละครับ ภาษาอย่างกับจิ้งจอกดอกขาวบ่ นี่นะครับไอ้ซุมันเป็นพุ่มพืชพุ่มซุเป็นเลื่อยขึ้นต้นอ้อยเนี่ยแหละครับ ตัวอันตรายนะครับ นี่ขนาดฉีดพ่นยาแล้วนะครับมันยังเอาไม่อยู่แต่ว่ามันเป็นยา ที่ กำจัดวัชพืชคนละประเภทนะครับ มาเจอมันก็เอาเถาวัลย์เลื้อยไม่ได้นะครับนี่เห็นปะ นะครับ ไปว่าเป็นเลยพี่น้อง นำพามาเบิง หลวดย่ามตัดอ้อย หมุน หมุนติ้วติ้วเลยครับ ควงสว่านคาย เข้าไปใน ไอใบมีดตัดโคนกับงาของเขานะพันเลยนะครับ นะครับนี่ตัวอันตราย เพื่อนก็สิปวดหัวน้ำอยู่หรอกพี่น้องเอามันออกวิธีแก้ก็คือบอกว่า เสียวคนงานมาดึงออกก็ได้ครับอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้สารกำจัดสารนี่มันจะแรงครับ แรงมากแล้วก็ไปทำลาย พืชชนิดอื่นนะครับนี่เห็นป่ะพี่น้อง โอ้คักอยู่ เอาออกว่าเบิด นะครับ นี่แหละ ดึงดึงดึงออกเลยแหละ เยอะครับ เนาะ หลายครับแปลงนี่ นะครับร้องไห้เลยแหละคนขับรถตัดอ้อยนี่เหนื่อยครับ ผมเคยฉายแล้วนะครับ ลงมา ตัดได้แป๊บเดียวแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้รถตัดอ้อยต้องหยุดบ่อยนะครับหยุดการทำงานบ่อย นะครับแล้วก็ ความร้อนถึง40องศานะครับที่มันพันเกลียวพัน นั่นเขาอยู่นะครับ จักเสียจังใดล่ะพี่น้องก็ได้ใส่หัวได้ว่า ถ้าเจอถ้ามีเวลา ต้องดึงมันออกครับ เนี่ยนะครับ แม้จะฉีดยาแล้วก็แต่เป็นยาคนละชนิดนะครับ เอาไปอยู่พี่น้อง มุนอุยปุยเลย นี่คือวัชพืชเถาเลื้อยนะครับก็นำพามาดู เบิ้งบ่จบดอกได้สิ แปะคลิปเก่ามาให้เบิ้ง ศัตรูตัวฉกาจของรถตัดอ้อยนะครับหัวข้อนี้ นะครับ แต่ก่อนนี่หมามุ้ยเยอะๆเนี่ยหรือว่าไอ้ ภาษาถิ่นเขาจะเรียกตำแยตำแยเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ศัตรูตัวฉกาจของเขาเลย กับไฮอ้อยนะครับ บ่ถูกกันนะครับ เนี่ยนะครับ มันต้องดึงออกพี่น้อง แต่ว่ามันหลายมันสิดึงออกไปว่าออกเบิดบ่ทันละนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ โอ้ยแดดกลางวันพี่น้อง ถ่ายทำตอนกลางวันนี่ยุ่งจริงครับ พาพี่น้องเอาเบิ้งนะครับ มีปลายแปลงแต่แปลว่าแปลงนี้จะหนาหน่อย ของเราก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเห็นว่านะพี่น้อง นะครับ พันกันมุนอุยปุยขึ้นไปเอาบ่ออกเลย ผมขับรถมาแล้วผมก็เอะใจเห็นว่าเอ๊ะ ทำไมหญ้าเครือมันเยอะผมอาจจะเรียกว่าหญ้าเครือแบบพื้นถิ่นเขาเนาะ คันว่าเทาวัดมันสีใหญ่กว่านี้หรอวะ นะครับเห็นไหมครับขึ้นถึงยอดอ้อยเลย นะครับ มียาฉีดพ่นแต่ลำบากนะครับยามันต้องใช้ยาแรง นะครับหรือว่ามีใครมาแนะนำมานะครับก็เม้นมาใต้คลิปเห็นไหมครับเขาก็มีรอยเอาออกอยู่นะ แต่ว่ามัน เพิ่นจ้างคนงานมาแล้วล่ะครับแต่ว่ามันเอาออกไม่หมดครับ นะครับพันอยู่นั่นเห็นไหมครับ มันก็จะค่อยๆตายอย่างนี้แหละ นี่ ห้อยเพิ่นเอาคนงานมาเอาออกอยู่ พี่น้อง นี่นะครับ มันสิตายอย่างนี้แหละ แล้วหกคือพี่น้องเอ้ย ไปบ่เป็นเลยแหละรถตัดอ้อย บอกในความเก่านี่แหละนะครับนี่นะครับ แม่นเบิดเด้อพี่น้องคุณ นะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งให้รถตัดอ้อยใหม่นะพี่น้อง นะครับ เอาเบิ้งพ่อหอมปากหอมคอเนี่ยครับถ้ารีบกำจัดได้ก็กำจัดเสียนะครับ ข้อมูลมันจะขึ้นอยู่บน Google อยู่นะครับ วิธีการกำจัดวัชพืชเถาเลื้อยเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราเล่นยาหนักๆเนี่ยมันหนักนะครับ เพราะว่า เขาจะไม่ใช้รถฉีดนะ เพราะว่ามันจะขึ้นไปที่ใบอ้อยยอดอ้อยแล้วมันก็จะไหม้ต่อต้นอ้อยเสียหายอีกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่คนเดินนะครับ คนเดินเป็นใช้กระบอกสูบฉีด แต่ว่าเพิ่นมีห้อยอ้อยหลายๆเนี่ยมันเฮ็ดบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ เนี่ยนะครับ เบิ่งเอาซะพี่น้อง เอาเบิ่งซ้ำนี่แหละเดี๋ยวสิแปะคลิปเก่ามาให้เบิ่งขอบคุณอะไรครับ